สวัสดีค่ะ เจอกันกับครัวฝนตกเช่นเคยวันนี้มาพาทำเมนูอ่อมหอยนากันจ้า อ่อมหอยนาบ้านๆเรานี่แหละค่ะพี่น้อง วัตถุดิบผงปรุงรสขึ้นไว้ให้เช่นเคยนะ ขั้นตอนแรกก็ต้มน้ำให้เดือดใส่พริกกระเทียมลงไปนะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่หอยลงไป ใส่ปลาร้า ตะไคร้ใบมะกรูดหั่นนะคะ ใบชะพู พริกนะคะ ต้นหอม หอมแดงนะคะ กะเพรานะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาผงปรุงรสค่ะไม่ยุ่งยากเลย นี่เลยเรียบร้อยแล้ว หอยนาเราจะนำไปต้มก่อนนะทุกคน แล้วค่อยเอามาทำนะ สูตรบ้านๆของฝนเลยจ้า ไปลองทำทานกันนะ สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าคุณย่านะคะ ใครสนใจอยากลองความแซ่บนัวก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ